Samsung Galaxy Z Flip Z Fold 5 ตัวใหม่นะครับผมลงทะเบียนเป็นเจ้าของก่อนใครกับทาง Samsung พิเศษตรงไหนนะครับผมและมันได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาคุยเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับผมเผื่อใครสนใจ ในฝั่งของ Samsung นะครับผมมือถือตระกูลพับตัวใหม่ก็ใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold Z Flip ซึ่งตรงนี้น่าจะมาถึงเจเนอเรชันที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็มีโฆษณาต่างๆนะครับผมที่กางมาฟึ่มยินดีต้อนพับ นะฮะก็หมายถึงตัว Z Fold Z Flip ตัวใหม่นั่นแหละนะครับผมซึ่งเขานะครับผมก็จะมีงานเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการวันที่ 26 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับหลายคนก็รอกันมาว่าจะเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมยังอะไรยังไงบ้างก็มีข่าวหลุดข่าวลือทำให้หลายคนก็เฮ้ยอยากจะซื้อตัวรุ่นนี้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นแฟน Samsung อยากจะได้ตัว Z Flip Z Fold ตัวพับรุ่นใหม่นี้อยู่แล้ว อยากจะอัปเกรดขึ้นไปให้มันดูเจ๋งแจ๋วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอันเนี้ยทาง Samsung นะเขาก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนความสนใจแบบว่าถ้าคนที่ลงทะเบียนอันเนี้ยเขาบอกว่าจะได้รับเครื่องก่อนใครด้วยเฮ้ย นะฮะจะได้เป็นคนแรกที่ได้จับตัวของ Samsung Galaxy Z Fold Z Flip นะครับซึ่งการลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนเข้าไปที่เว็บของ Samsung ได้เลย จะมีแบนเนอร์นะครับผมที่เกี่ยวกับตัวของ Galaxy Unpacked นะและกดเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเจอกับหน้า Samsung Galaxy Unpacked นะแล้วก็มีให้ลงทะเบียนเพื่อรับโค้ดสิทธิพิเศษฟรีนะครับผมก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์มือถือใส่เข้าไปได้เลยนะครับและเพื่อนๆก็จะได้รับโค้ดสิทธิพิเศษไปยังอีเมลนะครับผมและรอเอาไปใช้งานตอนที่เขาเปิดให้สั่งกันจริงๆนะครับ ซึ่งบางคนบอกเอ้าแล้วโค้ดนี้มันได้อะไรเพิ่มเติมล่ะนะครับจริงๆแล้วถ้าคนที่สนใจทาง Samsung เขาก็จะ observe นะฮะพวกสิทธิพิเศษเพิ่มเข้าไปเนาะอย่างแรกก็คือถ้าได้ไปปุ๊บนะครับใส่โค้ดนี้ตอนซื้อนะจะได้ตัวของ Samsung Care Plus บวกไปเลย 2 ปี ซึ่ง Samsung Care Plus ตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นของ Z Flip นะ Z Flip นะครับหลัก 5,000 6,000 เหมือนกันนะถ้าไปซื้อเอง และถ้าเป็นตัวของ Z4 อันนี้หลักหมื่นนะครับผมถ้าซื้อแยกนะ ก็นะประหยัดตรงนี้ไปหลัก 5,000 6,000 หลักหมื่นก็ได้รับการคุ้มครองจาก Samsung Care Plus ตรงนี้ไปเลย 2 ปีนะครับ 2 ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีโปรเพิ่มมูลค่าสูงสุด 15,000 นะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโปรเพิ่มสูงสุด 15,000 นี้คืออะไรเขาบอกว่าประกาศณวันจอง อันเนี้ยที่ไอ้ทำคลิปมาก่อนแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเสริมอะไร อาจจะเป็นส่วนลดให้ได้ค่าเครื่องถูกลงหรือเปล่า หรือว่าคนที่เอามาแลกหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะและก็จะฟรีตัวของ Clear Gadget นะครับเป็นเคสเนาะที่ใช้คู่กับทั้ง Z4 หรือว่า Z Flip ที่เพื่อนๆสั่งไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่ามูลค่า 1,190 บาท โอ้โห ก็ลดไปเยอะนะสำหรับแค่การลงทะเบียนแล้วก็รอรับโค้ดนะ แล้วก็ตัดสินใจเป็นคนแรกๆก่อนใครๆนั่นเอง ซึ่งการลงทะเบียนตรงนี้ในเว็บของ Samsung นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมเลยนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวตอนประมาณสัก 6 โมง ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะใช้โค้ดนั้นเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมเลยนะ ตั้งแต่เขาเปิดตัวเลยนะครับ แล้วก็มีขึ้นเว็บของ Samsung ตึ้งไปจนถึงวันที่ 10 นะครับ สิงหาคมนะฮะใช้โค้ดกันยาวๆ ก็ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ผมให้ตัดสินใจกันนะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าใครได้โค้ดนี้ไปนะครับ Samsung บอกว่าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับเครื่องเนี่ยก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมคือยังไงนะฮะและรู้ได้ยังไงว่า จะได้เครื่องกันวันไหน อันนี้ทาง Samsung เขาเขียนบอกเลยนะ ว่าถ้าคนที่ใช้สิทธิ์สั่งสินค้าก่อนวันที่ 1 สิงหาคมก็คือมีเวลาประมาณ 6 วัน 6 วันในการสั่งซื้อ ก็จะได้รับสินค้าเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่ 7 นะครับถึงวันที่ 10 สิงหาคมเลยนะครับได้ก่อนคนอื่นนะ เพราะว่าคนอื่นที่จองหลังจากนั้นหรือว่าไม่มีโค้ดเนี่ยจะได้รับกันตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาเป็นต้นไปนะครับลากยาวไปตรงนู้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้จับก่อนใครได้ช่วงเร็วๆวันที่ 7 อะไรเงี้ยก็รีบใช้โค้ดนะครับผมที่เรากดมาเนี่ยหลังจากที่เขาเปิดตัวแล้วตัดสินใจซื้อป้างเลยยิ่งดีนะครับจะได้จับคนแรกๆเลยนะ อ่ะอันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆที่คอยติดตามในฝั่งของ Samsung Galaxy ทั้ง Z4 Z Flip เลยฮะก็จะได้มาอัปเดตกันว่าตอนนี้เขามีการเปิดให้ลงทะเบียนความสนใจนะครับเพื่อจะได้รับโค้ดพิเศษแล้วก็ได้จับตัวของ Samsung Galaxy Z Flip Z4 ตัวนี้ก่อนใครเขาด้วยนะครับผมถ้าใครที่เล็งๆไว้แล้วนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็ได้สิทธิ์เข้าไปนะจะได้แบบ exclusive กันไปกับทาง Samsung นะครับประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีใครหลายคนที่เป็นแฟนของ Samsung อยู่หรือว่าอาจจะใช้ iPhone อยู่แล้วเฮ้ยเห็นตัวของ Samsung Galaxy Z Flip ตัวใหม่หรือว่า Z4 ตัวใหม่แล้วอยากจะวกกลับมาใช้นะครับผมเขาก็จะได้ลงทะเบียนได้สิทธิพิเศษเสริม offer ไปจาก Samsung นั่นเองนะครับฝากแชร์ด้วยเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไปด้วยนะจะได้มาอัปเดตเรื่องเทคโนโลยีดีๆแบบนี้ตลอดกันด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Z Flip Z4 ตัวนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันทั้งตอนเปิดตัวทั้งตอนได้อะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวมีหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะจัดเต็มให้รีวิวให้เต็มๆเลยแล้วกันฝากด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ ไป